อันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระดีครับที่ทุกท่านนั้นมาจากทุกพื้นที่แต่มา
ตาควายเมื่อคืนก็ มันเป็นเรื่องของกัมพูชาครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
มีหัวใจเดียวกันที่มารวมอยู่ณที่นี้เพื่อที่จะได้
ก็ บางข่าวก็บอกว่าเป็นเหยียบกับระเบิดของตัวเอง
ส่งต่อกำลังใจ
ครับ
กองทัพบกเราหรือว่ากองทัพไทยเรานะครับเราไม่ได้เปิดมอบการรับบริจาค
ก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ ทางประเทศไทยทางกำลังทหารไทยไม่เกี่ยวกันครับ
แต่เราก็ยินดีพร้อมที่จะรับกำลังใจ
ครับแต่กำลังของเราก็เตรียมความพร้อม
แรงสนับสนุนจากพี่น้องคนไทยทุกท่านก็ถือว่า ในครั้งนี้นะในการรบแต่ละครั้งที่ผ่านมาใน
ตอนนี้เห็น
แต่ก็ไม่มีผลกระทบกับทางทหารเรานะตอนนั้น
อดีตที่ผ่านมาก็หลายสมรภูมินะครับกองทัพภาคที่สอง
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
หลังสุดก็ปีห้าสี่ถ้าเกิดว่า
ตอนนี้เห็นออกทางโซเชียลว่ามีการ
ทุกท่านผมเชื่อว่าทันแน่นอนนะครับ
รื้อถอนที่ช่องอานม้าเนี่ย
ช่วงเวลานี้
ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
ไม่มีอะไรครับไม่ได้รื้อถอนอะไร
นะครับผมอยากใช้เสียงครับลดใช้เสียงด้านหน้าครับสัมภาษณ์
เพียงแต่เขามา มาลักษณะเหมือนกับขอให้เราเอาออกแต่เราก็ไม่เอาออกครับก็ถือว่าเป็นอธิปไตยของเรา เพื่อป้องกันการลุกล้ำซ้ำซ้ำเดิมครับ
ถ้าจะออกนี่ก็คือตามที่ท่านยืนยันหลังจากที่ท่านเกษียณค่อยว่ากัน
ก็ก็หลังเกษียณก็คง ไม่เอาออกเหมือนเดิมแหละครับนะครับท่านไหนคงจะให้ถึงไว้นั้นแหละ
อ๋อมีการพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับครับส่วนส่วนนั้นเป็นเป็นแนวแนวเส้นเขตแดนซึ่ง ไม่อยากให้มันซ้ำเดิมก็คือพอเอาออกก็มันก็จะมีการขยับเข้ามาเรื่อยๆ ครับ
แล้วเราจะสร้างเพิ่ม
ทั้งชุมชนทั้งการสร้างเพิ่มก็ต้องคุยกับทางกัมพูชาทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกันก็สร้างเพิ่มได้แต่ถ้ายังไม่เข้าใจตรงกันมันก็จะทีนี้ที่เรามีแนวรั้วเนี่ยเพื่อป้องกัน การลุกล้ำของกำลังทางทหาร แต่ยังไม่ได้หมายถึงว่าตรงนั้นเป็นเส้นเขตแดนนะครับ แต่ละจุดมันก็จะไม่เหมือนกัน ครับ
ท่าน
ถ้าเข้าใจตรงกันเราค่อยสร้างรั้วได้แต่ละจุดบางจุดที่ตกลงกันแล้วว่า เห็นตรงกันแล้วก็จะสร้างรั้วได้
ท่านคะ
งั้นครับพอพอ
อาบีซีนี่เขาตอบรับเรามาไหมคะว่าเรา
ตอนรับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับเขาเลื่อนเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
เราจัดที่ไหนคะท่าน
เราได้เตรียมการยังไงบ้าง
ช่องสงำ ก็ปกติครับก็นั่งคุยกันธรรมดา เป็นข้อตกลงกันก็ สุดท้ายก็อยู่ที่ผู้นำของกัมพูชาแหละครับว่าจะเอาอยัางไง การประชุมนี้เป็นการประชุมของระดับแม่ทัพ ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นักแต่ก็เป็นการเริ่มต้น ในการที่จะหารือกันในให้เกิด ความเรียบร้อยให้ให้เกิดความสงบเรียบร้อยให้เร็วที่สุดครับ
ท่านครับขอย้อนถามนิดนึงครับเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นฝั่งกัมพูชาเนี่ยจากรายงานเมื่อต้นมันเป็นเสียงอะไรครับ
น่าจะเป็นกับระเบิดนะครับเป็นระเบิด สถานบุคคลประมาณนี้ครับ แต่มีแนวโน้มที่จะเหยียบกับตัวเองครับมีแนวโน้ม แต่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับทหารไทยไม่ไม่เกี่ยวครับ พอเขาวางเยอะก็อาจจะ เผลอไปเหยียบตัวเองครับ
ตอนนี้มีม็อบชุมนุมให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับท่านสี่สิบสามนะ
อ๋อนั่นเป็นเรื่องเรื่องการเมืองครับไม่เป็นไรแต่ของเราก็ยึดถือมาตราส่วนแล้วก็ ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเราก็ยึดถือเส้นเขตแดนในทางปฏิบัติของเราก็ทหารก็มีหน้าที่แบบนี้ส่วน เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกข้อตกลง สี่สามสี่สี่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วก็เป็นเรื่องของ กลุ่มพลังมวลชนที่เขาพิจารณาข้อดีข้อเสียครับแต่ของเราณเวลานี้ก็ยึดถือ หนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งเป็นพื้นที่ละเอียดที่เรา ควรจะยึดถือเพื่อผลประโยชน์ของชาติต่อไป
ท่านมีอะไรกดดันไหมครับ หลังจากช่วงนี้จนกว่าจะเกษียณเนี่ยที่ท่านต้องรับบทบาทแล้ว
ไม่มีครับ ผมไม่เคยรับการกดดันอะไรเลย ก็เรียบร้อยดีนะทำงานตามหน้าที่มีความสุขครับไม่ไม่ได้กดดันเลย
ท่านยืนยันเรื่องเกษียณนิดนึงครับสรุปแล้วท่าน เกษียณแน่นอนแล้ว มีแผนที่จะไปทำอะไรไหมท่าน
ก็รับใช้ประเทศชาติในส่วนที่ทำได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้บัญชาชั้นสูงแล้วก็ ว่าท่านจะให้ช่วยเหลือด้านอะไรบ้างก็คงเป็นพลเมืองดีนะครับเป็นพลเมืองดีแล้วก็ แล้วแต่ทางกองทัพอาจจะปรึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้บัญชาการทหารบก เพราะว่าก็ถือว่าเป็น เป็นผู้บัญชาที่เราเคยทำงานด้วยแต่ปกติแล้วก็ เป็นพลเมืองดีของชาติแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือประเทศชาติ ในส่วนที่ทำได้ต่อ